จ๊ะ นงผณีนักร้องดังออกมาเผยถึงรักครั้งใหม่ ถ้าไม่มั่นใจจะไม่เปิดตัว เคยคิดออกวงการเพราะแฟนคลับด่าแรงหน้าเวที ลูกทุ่งสาวจ๊ะ นงผณีมหาดไทย เปิดใจพูดครั้งแรกในรายการ Woody Interview เผยถึงสาเหตุเลิกราแบบหมดเปลือก หลังประกาศยุติความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มแจ็คธนพล สัมมาพรต ปิดฉากความรัก เจ็ด ปี จากนี้ไปหากมีความรักครั้งใหม่ ถ้ายังไม่มั่นใจจะไม่เปิดตัว และเล่าเหตุการณ์ที่ทำให้อยากออกจากวงการ เพราะโดนแฟนคลับด่าแรงออกใหม่หน้าเวที จ๊ะ นงผณีเผยว่าก่อนที่จะประกาศเราต้องคิดเยอะมาก เพราะว่าคบกันมา เจ็ด ปี เคยเลิกกันครั้งหนึ่ง แล้วครั้งนี้มันเป็นอะไรที่แบบว่าเรามั่นใจแล้วหรือยัง เพราะถ้าออกไปประกาศปุ๊บ แล้วกลับมาดีกัน กลายเป็นเราเหมือนเด็กเล่นขายของ ซึ่งเราโตกันแล้วทั้งคู่ ครั้งนี้มันก็เลยมีการคิดเยอะมากๆ ทั้งหนูและพี่เขา ซึ่งจริงๆเรารักกันมากเลยนะ หนูก็รักพี่เขา เขาก็รักหนู แต่ความรักอย่างเดียวมันไม่สามารถนำพาให้ไปเป็นชีวิตคู่ได้ มันเลยเป็นข้อที่แบบว่าวันนี้เราจบกันด้วยดี มีอะไรก็สนับสนุนกันเป็นพี่น้อง ความรักครั้งนี้มันทำให้หนูรู้สึกว่าการชัดเจนมันดีแต่ไม่จำเป็นต้องชัดเจนทุกเรื่องในชีวิต หมายความว่าต่อไปนี้เรื่องความรัก หนูรู้สึกว่าถ้าอันไหนที่เราไม่มั่นใจเลย จะไม่มีทางออกมาบอกชัดเจนเหมือนจ๊ะคนเดิม ไม่อยากเป็นแบบนั้นแล้ว มันเป็นความจริง แต่เราต้องรู้ว่าความจริงกับความสบายใจของเรา บางทีมันไม่ค่อยไปด้วยกัน ความจริงคือบอกว่าฉันคบคนนี้นะ แต่โลกโซเชียลทุกวันนี้มันไม่ได้ทำให้เราสบายใจนะ พอเป็นข่าวมันจะมีคอมเมนต์ลบๆเยอะกว่า คอมเมนต์ที่มันไปทางที่ดี แล้วเรากลับเป็นคนที่ต้องไปอ่าน ก็เหมือนเป็นคนโรคจิตชอบอ่าน ก็เลยรู้สึกว่าไม่ว่าจะรักเลิกทะเลาะนิดนึง หรือบางทีไม่ได้ทะเลาะแค่โพสต์สตอรี่เป็นข่าวปุ๊บ หนูโดนด่าแล้ว เลยรู้สึกว่าถ้าฉันไม่เปิดตัวว่าเป็นใครยังไงในอนาคต ก็จะไม่มีประเด็นที่ต้องมาโยง จะเล่าต่อว่าเรื่องมุมอ่อนไหวของเราโอ้โห เราอยู่ในจุดที่เราร้องไห้กับใครไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นลูกน้อง พ่อแม่ เพราะรู้สึกว่าถ้าหนูร้องไห้ไป พ่อแม่เป็นห่วงหนูเลย กับพี่เราก็ร้องไม่ได้ เพราะรู้สึกว่าเราเป็นหัวหน้าคน มันจะร้องไห้ให้กับทุกคนไม่ได้ สุดท้ายต้องมาร้องไห้กับตัวเอง เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าทำไมมันต้องเป็นกูนะ ไม่น่าจะเป็นเราเลยเรื่องนี้ ก็ทำได้แค่ร้องไห้ในห้องคนเดียว ความเปลี่ยนแปลงของสังคม แล้วก็ตัวเราทุกวันนี้ คือเมื่อก่อนเราเป็นนักร้องลูกทุ่ง เราจะได้เล่นงานวัด งานเทศบาล แล้วก็มีบ้าง แล้วความชัดเจนของเราคือร้องเซ็กซี่เต้น แต่ทุกวันนี้ตั้งแต่เรามีเพลงคอแห้ง target ลูกค้าเราเปลี่ยนแฟนคลับเราเปลี่ยน คือคนที่ชอบดื่ม แล้วพี่คิดดูว่าต้องไปเล่นให้คนที่ชอบดื่มดูเป็น ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน คนในผับ แล้วเวลาที่ขึ้นมาตั้งแต่เที่ยงคืนตีหนึ่ง ณ ตอนนั้นทุกคนส่วนมากจะไม่ค่อยมีสติ ก็จะได้เจออะไรที่มันแปลกๆ มีไปเจองานหนึ่ง แล้วกลับมารู้สึกว่าไม่อยากอยู่ในวงการนี้เลย เขาให้หนูขึ้นเวทีตีหนึ่ง ผับที่นั่นปิดตีสี่ หนูขึ้นเพลงแรกปุ๊บ มีคนเดินมาแล้วด่าหนู เอารางวัลมาให้หนู ห้าร้อย บาท แล้วบอกว่ามึงเป็นเฮ้ยอะไรมาขึ้นช้าจัง กูรอมึงตั้งแต่สามทุ่มแล้วอีดอเด็ก เราอยู่บนเวทีแล้วไปไงต่อพี่คะ ใจเย็นนะคะ เรารู้นะว่าเขาสติมันไม่มีแล้ว เขาให้หนูขึ้นตีสี่ค่ะ ไม่ใช่ มึงมาช้าเอง อีดอเด็ก ด่าหนูแบบนี้ แล้วเหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดเมื่อต้นปีที่ผ่านมา เป็นอะไรแบบที่ฉันจะรับมือยังไงให้ไปต่อได้ เพราะถ้าเป็นจ๊ะจริงๆ คือลงเวทีจ๊ะไม่ร้องแล้ว รู้สึกว่าฉันเฟลอ่ะ ก็เลยพูดว่าพี่คะ พี่พูดใส่ไมค์เลย ซึ่งเขาก็ยังพูดคำเดิมของเขา เราก็ดึงไมค์กลับมา พี่หนูขอโทษนะคะ หนูเป็นแค่ลูกจ้าง เขาจ้างหนูมาให้เล่นตอนตีหนึ่ง ก็ต้องขึ้นตีหนึ่ง คนในร้านกาดก็เลยมาดึงเขาไป แต่เหตุการณ์นั้นทำให้เรารู้สึกว่าเหนื่อยจังเลยไม่อยากอยู่แล้ววงการนี้ กลับมาสวดมนต์ คือหนูสวดมนต์ตอนนอนทุกคืน สวดมา แปดถึงเก้า ปีแล้ว แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าผับนี้ ฉันจะเมานะ จะสวดมนต์บนรถไปก่อนเลยที่กำลังไปงาน แต่วันนั้นด้วยความที่อารมณ์เรามันไม่ได้แล้ว เพลงแรกที่หนูไม่ได้ดื่มเลย คือเหมือนเราอั้นไว้ ขึ้นรถก็ร้องไห้ไม่ได้ กลับมาก็ร้องไห้โฮในห้องน้ำ ทำยังไงดี อยากกรี๊ด ทำไมมันต้องเกิดกับเรา ค่อยๆหายใจเข้า แล้วก็ออก ไปสวดมนต์ในห้องพระ แล้วก็พูดกับพ่อแก่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพว่า ทำไมมันต้องเป็นกับเรา อันนี้คือวิธีแก้ของหนูที่ดีที่สุด แต่มันก็ไม่ได้หายเลยนะ ในขณะที่เราพูดก็ยังรู้สึกก่อนที่จะมีเพลงคอแห้ง หนูเล่นงานวัดผับก็มีบ้าง แต่คนที่จะมาดูเราร้องเพลง ดูเราโชว์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาอาจจะดื่มแล้วเฮฮาปาร์ตี้ แต่ตอนนี้คนที่มาคือคนที่มาดูจ๊ะ เดี๋ยวกูจะมามอมเขา แล้วกูจะต้องกินก่อนเลย สร้างฟีล ตอนนี้คนที่มาดื่ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือดูร้องเพลง เราโอเคมากกับจุดยืนตรงนี้ แต่ณตอนนี้เราเจอกับคนนั้นเราไม่โอเคเลย แล้วเราก็เอาคนนั้นตัดสินทุกคนเลย แต่พอเวลามันผ่านมารู้สึกว่าคนที่เขาดีกับเรา งานที่เราไปเล่นที่ผ่านมาในสองปี เกิน หกร้อย ถึง เจ็ดร้อย งาน เราเจอคนเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน คนที่เขาดีกับเราเยอะมาก แต่เรากลายไปโฟกัสกับคนคนเดียวทำไม เราจะมานั่งถามตัวเองความคิดเปลี่ยน งานของจ้านั้นเราจะวิ่งได้เต็มที่ไม่เกินสามงาน แต่ถ้าวิ่งเต็มที่บ่อยๆเลยก็จะแค่สองงานเท่านั้น เพราะไม่รู้ว่างานแรกเราจะเจอสถานการณ์แบบไหน ถ้าสมมติว่างานแรกเป็นงานภายใน งานที่สองเราจะไม่รับเลย เพราะงานภายในมันต้องจอย คนที่หาจ้าไปคือทุกวันนี้ ร้องเพลงร้องไปเถอะ แต่เธอต้องจอยกับฉันนะ ณ วันนี้ภาพเรามันเปลี่ยน เป็น entertain เต็มตัว ถ้าขึ้นไปเก้าเพลงแรกเราจะไม่ดื่มเลย เรารู้สึกว่า แปดสิบ ที่ดื่มก็ยังมีอีก ยี่สิบ ที่ไม่ดื่ม และอยากฟังเพลง เพราะฉะนั้นจริงๆ หนูแค่ต้องเล่นแค่หนึ่งชั่วโมง แต่หนูเล่นให้หนึ่งชั่วโมงครึ่ง เพราะ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีแรกคุณฟังเพลงเลย แต่พอหลังจากเพลงที่เก้าเราจะเริ่มจอย เพราะถ้าดื่มตั้งแต่สามเพลงแรกไม่ได้ร้องแล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้อง balance ให้ได้ค่ะ